เหตุให้มนุษย์เกิดมาแตกต่างกันข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความประนีตคือมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้นมีอายุยืนมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพันซามมีผิวพันงามมีศักดาน้อย มีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากเกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไร้ปัญญามีปัญญาข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความประนีตพระผู้มีพระภาคตรัสว่ามานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประนีตได้ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารของอุเทศที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อมิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดารนี้ได้ขอพระโคดมผู้เจริญ ได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้โดยพิสดารด้วยเถอดมานพถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไปสุภามานพตัวเทยบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสด,ดังนี้ว่า มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มักทําชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุสั้นมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นนี้คือเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามละปานาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอาชญาวางสัตราได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลายและพูดอยู่เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืนมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนนี้คือละปานาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอาชญาวางสัตราได้ มีความละอายถึงความเอนดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และพูดอยู่มานบบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตราเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนารกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคมากมานกปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคมากนี้คือเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตรา มานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตราเขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคน้อยมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคน้อยนี้คือเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตว์ามานบบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนมักโกรธ มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมากร้ายทำความโกรธความร้ายและความครึ่งเคียดให้ปรากฏเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีผิวพันซามมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีผิวพันซามนี้คือเป็นคนมักโกรธมากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร,ร้ายทำความโกรธความร้ายและความเครึ่งเครียดให้ปรากฏมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาตร้ายไม่ทำความโกรธความร้ายและความครื่องเครียดให้ปรากฏเขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนหน้าเลื่อมใสามานบปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้หน้าเลื่อมใสนี้คือเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาทไม่มาดร้ายไม่ทำความโกรธความร้ายความครึ่งเคียดให้ปรากฏมานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาบสการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่น เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุขติวินิบาทนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีศักดาน้อยมานกปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดาน้อยนี้คือมีใจริษยา ย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาบสก,การะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสก,การะความเคารพ ความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีศักดา,มาก์มากมานพปฏิปทาที่เป็นไป เพื่อความมีศักดามากนี้คือมีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสก,การะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมไม่เป็นผู้ให้ข้าวน้ำ เครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคะน้อยมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะน้อยนี้คือไม่ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคะมากมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะมากนี้คือให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะ คนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลต่ำนี้คือเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชามานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เยอ่อหยินย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไป ไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลสูงมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลสูงนี้คือเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาศนะแก่คนที่สมควรแก่อาศนะ ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชามานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกคติวินิบาทนารกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาสามมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญาสามนี้คือไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพรามแล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานมานนบ,บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนานเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญามากมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญามากนี้คือ เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสษอะไรไม่ควรเสษอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน มานพด้วยประการชนิแลปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้นปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุยืนปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีโรคมากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคมากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคน้อย ย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคน้อย avenues. ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีผิวพันซามย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีผิวพันซามปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใสย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนน่าเลื่อมใสปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดาน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีศักดาน้อย ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดามากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีศักดามากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโภคะน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโคขะมากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโภคะมากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลต่ำ ย่อมนำเข้าไปสู <c oughs> ่ความเป็นคนเกิดในสกุลต่ำปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลสูงย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลสูงปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญาสามย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีปัญญาสามปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญามากย่อมนำเข้าไปสู่ ความเป็นคนมีปัญญามากมานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพัน์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประนีต